สวัสดีครับผมคลิปนี้เล่าให้ฟังแบบสบายๆสไตล์คนทำเกษตรนะครับทุกท่านที่ทำเกษตรเคยสังเกตไหมครับว่าในบางครั้งบางจุดที่เราปลูกต้นไม้ลงไปเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยหรือไม่ต้องรดน้ำบ่อยเนี่ยมันก็มีใบเขียวสดใบใหญ่ใบหนาเหมือนฟักทองกลุ่มนี้นะครับฟักทองกลุ่มนี้เนี่ยแปลงนี้ไม่ได้ไถนะครับไม่ได้ไถเลยผมแค่เอาจอบไปขุดปลูก แล้วก็รองพื้นปุ๋ยคอกนิดหน่อยหรือบางต้นก็ไม่ต้องรองพื้นเลยเพราะว่าจุดที่ผมปลูกมันมีแบบนี้ครับเห็นไหมครับที่ผมวงกลมไว้คือตอไม้ที่โดนเผาไฟ นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ผมจุดไฟเผาไฟนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาฟักทองไปปลูกไม่ได้รดน้ำเลยตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็มีใบเขียวใหญ่แล้วก็มีกิ่งก้านที่อวบสมบูรณ์นะครับติดดอกออกผลอย่างดีเลย เหมือนกับมะละกอต้นนี้เหมือนกันครับมะละกอต้นเล็กๆนี่แหละก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ของดีมันอยู่นี่เลยโคนต้นมะละกอเนี่ยมันจะมีขี้เถ้านะครับ เป็นขี้เถ้าที่เหลือจากการเผาถ่านผมเอามารองพื้นหลุมนิดหน่อย หรือบางต้นไม่ได้รองพื้นหลุมก็เอาขี้เถ้าเนี่ยมาโรยรอบ 1-2 กำมือนะครับ พอวัดค่าดินดูเนี่ย ค่า pH มันจะออก ด่างนิดๆนะครับก็คืออยู่ที่ 6-7 ประมาณนี้แหละ นั่นหมายความว่าหากดินเราเป็นกรดจากการใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเราสามารถใช้ขี้เถ้าอะไรได้บ้างก็คือขี้เถ้าจากเตาเผาถ่านหรือเตาฟืนนะครับก็เอามาใช้ได้มันจะเป็นผงละเอียดสีดำเหมือนที่มือผมจับอยู่นี้เป็นหลุมถ่านเก่านะครับเช่นกันครับเหมือนกับแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ไถเหมือนกัน ก็คือมันเป็นเนินหิน เห็นที่ว่างๆก็เลยรอสวนลำไยนะครับรอขยายลำไยก็เลยเอามันสำปะหลังมาใส่จุดนี้ไว้ไม่ได้ไถ แค่เอาเหล็กแสลงมาขุดปลูกแล้วก็หว่านขี้เถ้าและมีบางจุดที่เผาไฟเนินนี้ด้วย มันก็มีใบเขียวใบใหญ่งามผิดปกติครับ มะละกอสองต้นนี้ก็เหมือนกันครับก็คือมีการรองพื้นหลุมก่อนหน้าด้วยขี้เถ้าแค่1กำมือเท่านั้นเองแล้วก็มีปุ๋ยคอกด้วยนะครับ อันที่จริงเนี่ยก็หลายจุดโดยเฉพาะฟักทองในแปลงนี้เนี่ยที่ให้ดูเนี่ยก็คือไม่ได้รองพื้นหลุมเลย แต่บางจุดก็เอาไปปลูก บริเวณที่มีการเผาไฟนะครับมีเศษขี้เถ้าดำๆนั่นแหละก็ขุดผสมปลูกเลยแค่นั้นจบเลยครับซึ่งผมมองว่ามันเหมือนกับการปลูกพืชบนอินทรีย์วัตถุที่ดีเลยนะครับถือว่าเป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีเลยเพราะว่าผมก็ทำเกษตรมาหลายปีส่วนใหญ่ก็ปลูกแบบขี้เกียจนะครับก็คือไม่ได้ไถแหละ ขุดนิดๆหน่อยๆ แต่หลักๆที่ใช้ก็คือเอาขี้เถ้านะครับและนี่ก็คือพริกที่ปลูกบนกองปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งปุ๋ยหมักเนี่ยก็จะมีการ ใช้จุลินทรีย์นะครับใช้ต้นกล้วยเป็นวัตถุดิบหลัก วัดค่า pH ดูเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.5 นะครับซึ่งเป็นค่า pH ที่เหมาะสมก็คือปุ๋ยหมักถ้าหมักนานๆจะมีความเป็นกรดนะครับช่วงหมักใหม่ๆนะแต่ถ้าค่า pH อยู่แบบนี้ก็ปลูกพริกสวยงามครับปลูกต้นไม้ได้สบายเลยมะละกอต้นนี้ก็เหมือนกันครับมีการรองพื้นหลุมด้วยขี้เถ้า ก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับวัดค่า pH ดูเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.5 ก็คือโดยรวมทั้งสวนเนี่ย pH ดินจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 นะครับประมาณนี้แหละเครื่องวัดที่ผมใช้เป็นเครื่องวัดที่ราคากลางๆนะครับไม่แพงไม่ถูกเพราะว่าผมเคยใช้เครื่องละ100 กว่าบาทมันเจ๊งบ่อยนะครับมันไม่ดีก็เลยซื้อเครื่องนี้มา เอาไว้ตรวจวัดจุดไหนที่มันไม่เหมาะสมก็จะทำการปรับปรุงนะครับซึ่งโดยรวมในสวนเนี่ยก็มีการเติมอินทรีย์วัตถุประจำโดยเฉพาะขี้เถ้านะครับขี้เถ้าแล้วก็ปุ๋ยคอก ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าผมก็เผาถ่านใช้ทุกปีนะครับที่เหลือเนี่ยก็มารองพื้นหลุมมันก็เลยทำให้ พืชผักที่ปลูกในสวนเนี่ย มีใบเขียวใบใหญ่ใบหนาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้สารไล่แมลงเท่าไหร่นะครับ ก็ปลูกแบบธรรมชาติบางท่านก็ถามเครื่องวัดค่า pH ตัวนี้มานะครับเมื่อก่อนว่ามันค้างอยู่ที่ 7-8 pH มันค้างอยู่ที่ 7-8 อันนี้เป็นปกติครับ เวลาเราเสียบลงดินถึงจะอ่านค่าตามความเป็นจริงแต่อย่าลืมว่าพื้นดินต้องมีความชื้นด้วยนะครับ ดินต้องมีความชื้นด้วยนะ ถึงจะอ่านค่าได้แม่นยำแล้วต้องลองหลายๆจุดโอเคครับสรุปเลยก็แล้วกันของดีที่มีในแทบทุกสวนเลยเพราะว่ามีการเผาอยู่แล้วแหละนะครับ ก็สามารถนำมารองพื้นหลุมนำมาโรยบน แปลงเพาะปลูกอะไรต่างๆได้นะครับ นำมาโรยรอบโคนต้นได้ตัวนี้จะมีซิลิก้าครับแล้วก็มีธาตุอาหารอื่นๆอีกมากมายโดยเฉพาะโพแทสเซียมครับช่วยขยายหัวมันสำปะหลังได้ด้วยนะผมเคยทำเป็นคลิปเอาขี้เถ้าจากเตาถ่านแล้วนี่แหละไปโรยตรงโคนมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งขี้เถ้าเนี่ยจะมีความเป็นด่างซึ่งเป็นลักษณะคุณสมบัติเดียวกันกับปูนขาวครับคล้ายๆปูนขาวนะมีความเป็นด่างช่วยปรับสมดุล pH ในดินได้ทำให้ช่วยสามารถแก้ดินกรดได้ด้วยนะครับและที่สำคัญยังมีธาตุอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพืชแถมพวกมดแมลงต่างๆก็ไม่อยากมาเข้าใกล้ด้วยประมาณนี้แหละก็ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับของดีที่มีอยู่ในสวนของเรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับต้นไม้ที่เราปลูกจะได้ประหยัดปุ๋ยแบบต้นไม้ที่ผมปลูกในสวนถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม